ครับ สวัสดีครับ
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 <laughs>
วันนี้วันนี้มีแขกรับเชิญมาหนึ่งคนนะครับ ชื่อเดียวนะครับ
ชื่ออะไรอ่ะ
ครับ
ชื่อเดียวนะครับเราไปล่าท้าผีนะครับ
ชื่อชื่ออะไรอ่ะ
ต่อ part สองนะครับ
ไปเลยครับไปเลย
ไปเลยไปเลยนะครับ ไปเลย
ไปเลยนะครับ
ตากล้องครับ นั่งอยู่ทำไมครับ ตากล้องไป
<laughs>
ตกเซ็ต
ไปครับไป
โอ้ยมืด
ไปทางนี้เลยเหรอ
เออตากล้องนำครับ
น่ะ
ตากล้อง
ทางนี้เลยเหรอ
หืม
มาทางนี้
อืม
นี่หยิบนี้ไปกันหยิบไปนี่
ผมอาจจะช็อกตายก็ได้
<laughs>
ได้หยิบไปนี่ไปกัน
เอาถือ
หยิบไป
ไม่ถูกกับผีอยู่ อุ้ยอะไรวะเนี่ย
หยิบไปด้วย
ไหนนำเลยนำเลย
ทำไมมันมันหนัก
อยู่ไหนกันมาแล้ววะเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวนี้ครับ
เข้ามาดีไหม
โอ้โห
เข้าไปไหม
อะ
เดี๋ยวนำก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวนำก่อนอ่ะ
เข้าไปไหม
เออมีสองอันละหามคนละอันเนี่ย
หยิบก็ล้างกันมา
คนละอันเนี่ย
โอ้ก่อย
เราต้องทำอะไรครับเนี่ย
เราต้องไขปริศนา
หายไปอ๋อแล้ว
ได้ตั้งตรงนี้ก่อนตั้งตั้งไปก่อนเร็ว
เขาต้องเอาเนื้อเหรอครับเนี่ย
นี่ตั้งไปก่อนเร็วตั้งไปก่อน
หืม เดี๋ยวตั้งไว้ตรงเนี้ย
ไปหาก่อนไป
เดี๋ยวเราหากุญแจไปใส่ไขประตูนี้หรือเปล่าไม่รู้
อ๋อโอ้ยไม่กล้าเข้าไปสักห้องเลย
<laughs> ต้องให้ตากล้องนำ
<laughs> น่ากลัว
มันจะมันจอเลย ผมใส่หูฟังด้วยเนี่ย
เราก็ใส่ลำโพง
ไอ้ลั่นไอ้ลั่นหยอกประตูนี่ ไอ้ลั่นหยอกประตูเลย
มันหยอกเว้ย มันได้ตามมาเร็ว ทางนี้
ไหนก็อยู่ไหนกันมาแล้ว
ทางนี้ทางนี้
ไหนวะ
ทางนี้
เฮ้ย
อะไร
ตามมาเลยนะอ่ะ
นี่นะเปิดไหม
เปิดประตูเลย
เปิดไหม
เปิดเปิดเลย
เปิดไหม
<laughs>
เปิดแล้ว ไม่มีอะไรเลย
อ๋อห้องเดิม
เอ้ยไม่เห็นมีอะไรเลย
อ๋อ
มาอย่างห้องนี้
มาแล้วมาแล้ว เขาทำอะไรอ่ะ
ไปห้องอื่นแล้ว เรามีเนื้อสองชิ้น
เขาทำอะไร
มีคนสามคน
อะไรเนี่ย The
นี่เขาด้านนี้เขา ใช้นี่มาเหรอนี่
The Three Place อ๋อต้องหาเนื้อสามชิ้นอ่ะ
อ๋อนี่หาเนื้อมาใส่ในนี้เปล่า
ใช่
นี่จะ
เออลองเอามาใส่นะมันมีมันต้องมันต้องใช้
สามชิ้น
ต้องใช้สามอันไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้นะดูก่อน
อ๋อมันต้องการให้ให้เอาเนื้อไปใส่
ไหน
มันมันต้องการให้เอาเนื้อไปป้อนไง
สามัน
อ๋อฟิตเดอะมิดมันบอกว่าสามอัน
แล้วเหลืออีกอันนึงอ่ะ
เดี๋ยวอันนึงเราต้องหา
นี่ห้องนี้ห้องนี้
ช่วยกันหา
ห้องนี้
อะไร
ห้องคอม เปิดร้านเกมนั่นเลยเนี่ย
ห้องเนี้ย
ใช่ใช่
เนี่ยเจอแล้ว
เอาเจอแล้วเจอแล้ว
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้วเนี่ย
ไปเลย
เฮ้ย
เดินไป
เฮ้ย
ทำไมโดนผีหลอก
รอผมด้วยนะ
แล้วประตูเปิดแล้ว
เนี่ย
อะไรเนี่ย
มีหลุมใครลงก่อน
หัวใจ
เดสเดสทอย
เพื่อน ใครใครเป็นคนผู้กล้าลงไป
โอเซน ต้องทำลาย
ลงไป
ลงไป
เฮ้ย
เฮีย
ลงไปลงไปด้วย
ลงมา
เออเออโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะอะไรวะ
เฮ้ยตัวอะไรปะเนี่ย
เฮ้ยตาย
ตาย ตายหมดเลย
กดกดไฟ
ตายหมดเลย
เดี๋ยว
อะไรครับ
เฮ้ย
เนี่ยติดอะไรอ่ะ
อ้าวอ้าวเราอยู่
บินบินบิน
ลงมาลงมากด
ที่ไหนอะ
บินบิน
กดวีกดวีเออลงมามันลง
เฮ้ยล่าท้าผี
เฮ้ยเฮ้ยลาตาปี
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เขาวงกตเหรอ เออ
เออ อ๋อเราต้องหลบข้างๆเหรอใช่ปะ
เฮ้ยเออตบเออ
<laughs>
อุ้ยอื้อหือเกิดมาตายเลย
อยู่ไหนอ่ะ
อะไรวะ
อ๋อมันจะมีมันจะมีอะไรไม่รู้มาชนเราเราเราต้องหลบหลบมันด้วยนะ
มาแล้วมาแล้วโอ้มาแล้ว
ระวัง
ดามันเนี่ยได้ตามอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะ
ไฟยิงมาอ่ะ
เฮ้ยมาแล้ว
ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเฮ้ยมา
โอ้ยเฮ้ย
โอ้ตามหลังผมมาแล้ว
แล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง
ไหนไหนไหน เฮ้ยใครยิงอ่ะ
ไม่รู้มันอยู่ไหนนะ ไปเราเราต้องหาทางหนีเปล่าไม่ใช่ไปไล่มันนะมันไม่ตาย
เออ แล้ว ต่อไปต้องทำอะไร
เราต้องหนีหาทางออก